พันปีหลวง
SmartRadiO สถานีสร้างสรรค์สังคมอุดมปัญญา FM 90.75 MHz จังหวัดขอนแก่น และ FM 101 MHz จังหวัดร้อยเอ็ด ออกอากาศครอบคลุมพื้นที่เข้าถึงกลุ่มผู้ฟัง 12 จังหวัด อีสานตอนบนและตอนกลาง สนใจลงโฆษณาเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของสินค้าและบริการของท่าน โทรหาเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 043 223 096 หรือ 090 9455 666 คุณกำลังฟัง Smart Learner สารพันสาระ ดำเนินรายการโดย ดีเจวรวิทย์
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Smart Learner สารพันสาระนะครับ ขอสวัสดีและทักทายคุณผู้ฟัง และคุณผู้ชมทาง Facebook Live กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Smart Learner ในช่วงนี้ มาถึงหัวข้อที่เรารอคอยกันหลายวันหลายสัปดาห์นะครับ งานสีฐานเฟสติวัลนะครับหรือว่างานลอยกระทงมขนะครับเป็นงานที่อยู่คู่กับคนขอนแก่นมาเนิ่นนาน แล้วก็เป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่ทุกปีและปีนี้นะครับก็จะมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดของการจัดงานให้เป็นที่สนใจและก็เป็นที่จดจำมากขึ้นอีกครับ วันนี้ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าสู่รายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ จากงานลอยกระทงมขในสมัยผมเป็นนักศึกษา
<laughs>
ตอนนี้เป็นสีฐานเฟส แล้วก็สีฐานเฟสติวัล
อืม
นานาชาตินะครับ ปีนี้มีความพิเศษยังไงครับอาจารย์
ครับก็เท้าความให้เห็นภาพนิดนึงเนาะอย่างที่คุณกวางบอกไปแล้วว่า งานลอยกระทงมขนั่นแหละลอยกระทงที่ใครๆเขาก็จัดทุกมหาลัยเขาก็จัดเป็นประเพณีให้ นักศึกษาได้ทำกิจกรรมมันเป็นประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าทางความเชื่อ ต่อมานโยบายจากสภามหาวิทยาลัยท่านอธิการบดีนะครับผู้บริหารก็มองว่า มหาลัยขอนแก่นเป็นขุมปัญญาแห่งอีสานเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะหารากวัฒนธรรมหรือประเพณีที่อีสานแล้วก็คนมขทำอยู่แล้วก็มีความสุขที่จะทำ ถ้าคำว่ามีความสุขมันมีตัวชี้วัดนะพอถึงทุกวันพอถึงวันลอยกระทงเนี่ยนักศึกษาเบิกบานแม้จะสอบ
โอ้โหเดิ
<laughs> ไม่ได้นอนบางที
นไหลตามกันจนแบบว่า
<laughs>
อย่าคิดแม้แต่จะเดินถอยหลัง
ใช่
ไม่มีทางเลย
เบิกบานมาก
ครับ
ท่านนายกก็เลยบอกว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เราจะ
อืม
ขยายงานให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นเราจะใช้คำว่าลอยกระทงก็คงสู้ภาคอื่นๆไม่ได้มันเป็นงานสุดท้ายมันคืองานมหาลัยอ่ะ
อืม
ท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น บุญสมมาบูชานาค
อืม
เห็นที่เป็นงานบุญเพราะว่าอีสานอยู่ภายใต้ ฮีต
ครับ
12อยู่แล้วก็เอางานบุญขึ้นมาเล่นก็กลายเป็นงานบุญสมมาบูชานาคคำว่านาคก็คือน้ำน้ำก็คือนาคก็คือการเคารพบูชาพญานาคเคารพบูชาแม่น้ำแต่ข้อเท็จจริงก็คือทางวิทยาศาสตร์ก็คือ
ครับ
ดูแลน้ำให้สะอาด
อืมครับ
เวลาที่เราย่ำยีใดๆมันก็ถือโอกาสขอขมา มาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันมี Impact ว่างานบุญสมมาบูชานาคหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าสีฐาน Festival ทำไมต้องเป็นสีฐานเพราะตั้งอยู่ในบึงสีฐาน
ครับ
ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกมันเป็นบึงที่มหาลัยขอนแก่นก็ใช้ประโยชน์ทั้งอุปโภคบริโภค ก็เลยใช้สีฐาน Festival Impact เมื่อปีที่แล้วทำไมปีนี้ต้อง ขยับอีกละจากงานลอยกระทงธรรมดาเป็นสีฐาน Festival บุญสมมาบูชานาค Impact มันแรงมันจนไม่ได้
อืม
คำว่าแรงก็คือว่าใน3วันที่เราจัดเนี่ยมันมี คนมาดูเป็นแสน 300,000 คน
ครับ
พอ 300,000 คนก็มีเงินสะพัด
อืม
ในช่วงเวลา3วันเนี่ยประมาณ700ล้านบาท มันก็ทำให้ สภามหาลัยอธิการบดีก็มองว่ามันน่าจะขยับปีนี้ก็เลยเปลี่ยนจากระดับชาติเพราะอยู่ในททท.อยู่แล้ว1ใน5จังหวัดที่1ใน5เทศกาลที่ใครต่อใครในประเทศนี้อยากจะเข้าร่วม มันก็มีเสียงกระจายไปในต่างประเทศสุดท้ายปีนี้พี่กวางเลยเปลี่ยนเป็นสีฐาน Festival นานาชาติ
ครับ
อันนี้การเป็นนานาชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรียกคนนู้นคนนี้มารวมเอา จีนเอาเวียดเอาอะไรต่ออะไรมาไม่ใช่มันจะต้องมีธีม เพราะทั้งหมดเนี่ยการแปลงร่างจากที่ผมบอกงานลอยกระทงมาเป็นบุญสมมาบูชานาค หรือใดๆเนี่ยว่า3วันเราไม่ใช่ปล่อยให้คนลอยกระทง3วันแต่มันถูกกำหนดด้วยธีม ให้คนมา3วันเนี่ยไม่ใช่มาวันเดียวไม่ต้องมาอีกเหมือนกันหมดไม่
อืม
วันแรกเนี่ย feel มันจะเป็นศรัทธา
ครับ
วันที่2มันเป็นมหาสนุก วันที่3ปลุกวิถีวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นเมื่อธีมมันชัดคอนเซ็ปต์มันชัดแล้วก็จัดกิจกรรมเข้าไปมันแปลว่ากวางอย่าไปวันเดียว
ต้องไปครบทั้ง3 วัน
เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
อา <laughs>
เพราะฉะนั้น อันนี้พอเป็นระดับนานาชาติแล้วก็ต้องคิดธีมว่าเอ๊ะอยู่ๆจะเป็นนานาชาติแล้วไง
ครับ ครับ
เพราะเราก็มาตั้งคำถามว่าคือบุญสมมาบูชาน้ำบุญสมมาบูชานาค น้ำคือบ่อกเกิดสรรพสิ่งทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตสร้างกันขึ้นมาก่อรูปก่ออะไรขึ้นมา ไม่มีชีวิตก็คือในเรื่องของความเชื่อต่างๆซึ่งมีนาคเป็นตัวขับเคลื่อน ในคติต่างๆเราเลยมาตั้งคำถามว่า แล้วน้ำโขงซึ่งเป็นสายเลือดใหญ่ อีสานมีอะไรโขง ชีมูลเนาะแต่น้ำโขงคือสายเลือดใหญ่ถ้าเราจะเล่นนานาชาติเนี่ยว่าทำน้ำเราควรจะตั้งหลักยังไงก็น้ำโขงมาจากไหนนี่เข้าล็อกละมาจากทิเบต
ครับ อา ครับ ครับ
เมื่อมาจากทิเบตแล้วมันก็คือเฮ้ยมันคือว่าทำสายน้ำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสายน้ำสายเลือดสายเผ่าพันธุ์ หล่อหลอมกันเป็นศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นนานาชาติเราจะเห็นว่าทำร่วมสายน้ำเดียวกันก็คือจากทิเบตไล่ลงมาจนปลายน้ำก็คือก่อนจะออกทะเลก็เป็นเวียดนามอันนี้คือที่ไปที่มานะครับก็เลยกลายเป็นสีฐาน
ครับ
festival งานลอยกระทงก็ได้นานาชาติแต่สีฐาน festival มันไม่ใช่แค่งานลอยกระทงนะครับแต่มันอยู่ในช่วงงานลอยกระทง
ครับ
และมีการลอยกระทงครับ
ครับนี่คือที่มา พัฒนาการมาจากงานลอยกระทงจากชุมชนเล็กๆในมหาวิทยาลัยนั่นแหละนะครับจนกระทั่งพัฒนาเรื่อยมาสู่การชูจุดเด่นด้านวัฒนธรรมขุมปัญญาอีสานของมข.แล้วก็นำไปสู่ความสนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวจนนำไปสู่ความเป็นนานาชาติในปีนี้นะครับก็มีธีมด้วยนะครับเป็น
ครับ
สีฐานนวธาราหิมาลายันทำไมถึงใช้ชื่อนี้ครับอาจารย์
นี่นะเราเล่าแล้วมันก็ เฮ้ยเอาละเก็ตละ ทิเบต อีสานมข ไหลลงเวียดนามมันก็จะเป็นสายน้ำสายเลือดสายเผ่าพันธุ์ แม่น้ำโขงเราเชื่อว่าเป็นแม่น้ำบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคำว่านวธาราคือแม่น้ำแห่งความศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำแห่งความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นต้นน้ำเนี่ยมันจะเป็นภูเขาหิมาลัยหรือฮิมาลายันเป็นที่อยู่ของมังกรเทพเจ้าของขุนเขา อยู่ต้นน้ำเลยนะ
ครับ
อีสานเราก็คือพญานาคเพราะถ้าดูโลโก้พี่กวางดูโลโก้จะเห็นว่ามันจะเป็นการเกี่ยวกันผสมผสานกัน
อ๋อ อ๋อ
เป็นการพบกันระหว่างเจ้าแห่งขุนเขากับเจ้าแห่งสายน้ำ
ครับ
ก็จะมีมังกรและพญานาคเพราะเดิมเราบูชาเฉพาะพญานาคนับจากนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสายน้ำสายเลือดสายเผ่าพันธุ์แต่เป็นการผสมศิลปะวัฒนธรรมเหมือนเนี้ยครั้งนี้ครั้งแรกเพราะฉะนั้นการประดับประดาเนี่ยเมื่อเดิมเราเป็นขุมปัญญาแห่งอีสานตุงก็อีสานนู่นนี่นั่นก็อีสานขยับมาเป็นประเทศก็มีภาคเหนือภาคกลางภาคนู่นภาคนี่ พอมาเป็นนานาชาติมันก็ต้องผสมผสานระหว่างศิลปะวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นการประดับประดาตกแต่งทั้งหมดใครที่เคยมา ครั้งแรกๆกับครั้งนี้มีความแตกต่างกันแน่นอนจะเห็นกลิ่นอายของพญามังกร
อืม ครับ อา
จะเห็นกลิ่นอายของพญานาคจะเห็นการผสมผสานระหว่างการประดับประดาที่บ่งบอกถึงกลิ่นอายของทิเบต เรื่อยไปจนถึงเวียดนาม
อืม
ครับ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนก็ ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเหมือนกันนะครับก็คือความสูญเสียใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้งานนี้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ธีมสีฐานวัฒราหิมาลายันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อความสูญเสียของพระพันปีหลวงด้วย
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีการปรับรูปแบบของงานจากเดิมแล้วก็รูปแบบที่กำลังจะจัดขึ้นใหม่นี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า เมื่อทราบข่าว เราทุกคนก็ช็อก
ครับ
บ้านอีสานเราเรียก ลอย หมดแรงหมดแรงในฐานะที่ผมเป็นประธานจัดงาน หมดแรงมันแบบ ไอ้ที่เราฮึกเหิม จะเชิญชวนขึ้นมานู่นนี่นั่นโอ้ยมหาสนุก เมื่อทราบข่าวพระพันปีหลวงสวรรคตเนี่ยผมว่าทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันก็คือ
ครับ
เอาไงวะ
จะไปยังไงต่อ
ไปยังไงวะเราจะไปยังไงต่อวะ
ครับ ครับ
คือยังไงต่อได้หมด เพื่อพระองค์ ได้หมด แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องขอบคุณที่เรามีเส้นทางให้เดินโดยจาก สำนัก พระราชวังก็ดีนะครับมีประกาศสำนักนายกก็ดีมีเส้นทางให้เราเลือกว่าเราจะยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ภาษา บังเอิญว่างานของเราเนี่ยงานสีฐานเฟสติวัลมันเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมายาวนาน
ครับ
และพี่กวางการเตรียมงานสีฐานเฟสติวัลมี3วันแต่เราเตรียมเป็นปี มันมีกระบวนการ เตรียมงานเช่น โคมไฟที่เราเห็นห้อยอยู่เป็นหมื่นๆดวง บางปีถึง 20,000 บางปี
ครับ
15,000 10,000อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมาจาก การที่นักศึกษาแต่ละชั้นปี มาจากบุคลากร มาจากข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวบ้านรอบรั้วมหาวิทยาลัย หยิบมันขึ้นมาแล้วก็แต่งแต้มเพื่อจะสร้างวัฒนธรรมร่วมกัน ที่ห้อยอยู่นะมันไม่ใช่ซื้อมาแขวนถ้าอย่างนั้นเนี่ย ทิ้งได้ แต่มันคือการรวมการหล่อหลอมร่วมสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาพร้อมกัน กระทงบก ประมาณหมื่นหมื่นดวงก็เช่นเดียวกันเมื่อรวมแล้วเนี่ย มันใช้เวลามากกว่า 5-6 เดือนที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้และการประดับประดา 30,000 กว่าดวงเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือนบอกเลยว่างานนี้เราแขวนเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะเทสเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกว่าจะห้อยแต่ละอันแต่ละอันแต่ละคนก็ไปดูสิ่งที่เขาเขียนอ๋อถวายตัวเป็นพุทธบูชาอย่างภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้ซื้อมาตั้ง แต่ ผมเห็นแล้วมัน แต่ละอันเนี่ยมันถูกสร้างมาจากหัวใจของแต่ละคนที่จะถวายตัวเป็นพุทธบูชา เพราะนั้นมันหยุดไม่ได้ความหมายคือมันหยุดไม่ได้แต่เราก็ มันมีช่องหนึ่งก็คือ มันจะต้องป
ครับ
รับแล้วมันจะต้อง สมพระเกียรติ เพราะนั้นสภามหาวิทยาลัยก็เห็นเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับพระอธิการบดีผู้บริหารทุกคณะก็มาร่วมกันคิดว่า พอยที่เรามีคือต้องเดินต่อและปรับ มหาลัยก็บอกว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างบนความจงรักภักดีอันนี้มาที่หนึ่ง ถวายความจงรักภักดีและที่สำคัญก็คือแม่เราไม่อยู่ เราจะต้องถวายอะไร ทุกสิ่งอย่างที่มันปรับได้ในเวลา วันที่25ไหม24 25ไหม แล้วผมมีเวลาไม่ถึง10วัน นึกออกไหม
ใช่ครับ
งานมันจะเริ่มวันที่3นี่นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือ 3-4 วันเองนะเหลือ3วัน3คืน เพราะนั้นเนี่ย Keyword ก็คือ จงรักภักดีผมเชื่อว่าพระสงฆ์นิกรทุกคนจงรักภักดี แต่เวลาหรืออะไรต่ออะไรเขาคนก็ไม่เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ก็มีช่องที่ว่าประเพณีที่ทำเตรียมงานไปแล้วนั้นให้ทำอย่างที่ผมกราบเรียน เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจะลื่นเริงบันเทิงแบบ ญาติผู้ใหญ่เสียก็ยังจะบันเทิงเนี่ยไม่มีแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่ก็คือว่าขบวนวันแรกที่เป็น ศรัทธาเนี่ยศรัทธาคือศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะ
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุนะ กระทงบกก็ดีโคมไฟก็ดีเราทำเพื่อถวายตัวเป็นพุทธบูชานะ เมื่อแม่เราไม่อยู่ มันสร้างด้วยหัวใจของแต่ละคนในศาสนาอยู่แล้วการแห่พระบรมสารีริกธาตุ ก็จะแปลงเป็นการแห่ถวายขบวนแห่ถวายอาลัย พระพันปีหลวง
ครับ
ซึ่งเมื่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นขบวนที่ บุคลากร นักศึกษาแต่ละคณะจัดมาก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน1,000 คนขบวนใส่ชุดขาวอยู่แล้วไม่ใช่ปกติขาวนะชุดขาวทั้งอะไรต่ออะไร
ครับ
งดงามเพื่อถวายตัวเป็นผู้
ครับ
ปีนี้เนี่ยก็จะถือโอกาสเชิญชวน ท่านเชิญชวนผ่านตรงนี้เลย วันที่3จะเป็นขบวนไว้อาลัยพระพันปีหลวง ครับโดยมีพระบรมสารีริกธาตุนำ นะครับซึ่งปกติเราก็ต้องมีศาสนานำก่อนแล้วก็พระแม่ของเราก็จะตามเพื่อที่จะปฏิฐานพระบรมสารีริกธาตุจากนั้น
ครับ
เราก็จะมีพิธี อาลัย พระพันปีหลวงที่เนินผมอยากบอกคุณกวางอย่างนี้ว่าความรู้สึกนี้มันไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรก งานสีฐานเมื่อผมจำปีไม่ได้เมื่อปีที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เสด็จสวรรคต
9 ปีที่แล้ว
ใช่
ครับ
มันกลับมาแต่มันต่างกันไอ้นี่เหลือไม่กี่วันแต่นี้เรามีเวลา นานมากจนเรารวมหลอม กิจกรรม เป็นขาวดำทั้งหมดเลยนะตอนนั้นเราทำได้นะมัน
ครับ
แล้วเราสร้างเจดีย์เสด็จฟ้าสถิตไทยจำได้ไหม
จำได้ครับ
ถ้าใครไม่เคยเห็นคลิกเข้าไปดูแล้วพิมพ์ว่าเจดีย์เสด็จฟ้าสถิตไทยนั่นคืองานสีฐานเฟสติวัลเมื่อครั้งที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เสด็จสวรรคต แล้วทำอย่างสุดหัวใจปีนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรามีเวลาน้อยแต่พื้นที่เนินนั้นที่เดิมที่เดียว เมื่อก่อนหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อคูณเป็นนกหัสดีลิงเราสร้างในเนินนั้นเลยเราถือเป็นเนินศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ต่อมาเราก็ก่อเป็นเจดีย์เสด็จฟ้าที่ไทยและปีนี้เราก็มองเป็นโอกาสอย่างนี้ครับคุณกวางครับ เป็นโอกาสที่พระสงฆ์นิกร ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นในจังหวัดขอนแก่น เรามีโอกาสดีที่เราจะได้มีโอกาสถวายความอาลัยสืบเนื่องมาและที่สำคัญก็คือว่า คน300,000 คนพี่กวาง คุณไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะ คุณมาร่วมกันแสดงความ อาลัย
ครับ
พระพันปีหลวงฉะนั้นเราจะมีเนินถวายอาลัยพระพันปีหลวง 24 ชั่วโมง โดยมองผ่านประติมากรรมรูปนาค อันนี้เราสร้างมาแล้ว ไม่มีรูปเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้
ครับ
ประติมากรรมรูปนาคเนี่ยมันเกิดจาก บุญสมมาบูชานาค เรากำลังจะอธิบายแบบเร็วๆแบบเอ๊ะมันเราจะทำยังไงดี เราพยายามที่จะทำด้วยหัวใจ พยายามที่จะทำด้วยความจงรักภักดีแล้วก็คิดธีมขึ้นมาก็คือ ทุกคนมาที่นี่ มาบูชานาค นาคคือตัวแทนของบุญสมมาบูชานาคสีฐานเฟสติวัล นาคปีนี้จะขาวบริสุทธิ์ส่ง เสด็จสู่สวรรคาลัย ร่วมกันส่ง แล้วก็จะมีลูกแก้วลอยฟ้าใครผมอาจจะจินตนาการนะไม่ได้ถือรูปมาด้วย ตอนนี้เสร็จแล้ว 80-90% ถ้าอยากไปดูนะ
ครับ ครับ
เป็นภาพที่เราจะส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัย
อืม
และกระทงบกรูปกระทงบกถ้ามีนะครับ รูปกระทงบก รูปกระทงบกเป็นหมื่นๆดวงนั่นคือแทนหัวใจของแต่ละคน นอกจากเราถวายตัวเป็นผู้บูชาแล้ว เราก็ไว้อาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง ทุกครั้งเราจะแปลท่านใช้โดรนขึ้นไปนะ
ครับ
มองลงมากระทงบกมันจะสวยงามพอจุดไฟตอนกลางคืน เราก็จะแปลงสีฐานเฟสติวัลธรรมดา แต่ปีนี้เราจะแปลงใหม่ แปลงตัวอักษรเป็น ถวายอาลัยแม่ เป็นต้น อันนี้คือเราคิดแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้น ที่เราสนุกสนานเบิกบานพอถึงวันนี้เนี่ย ชีวิตก็เดินต่อ แต่เรา ร้อยซาว 120% จะเหลือ 60-70 เรื่องเสียงก็ดีเรื่องการปรับโหมดปรับโทนเนี่ยอันนี้คือภาพเมื่อคืนนะ เราแปลอักษรแล้วนะ
อ๋อ ครับ
แค่มันยิงเฉียดเฉียด
อืม
แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะอันนี้เป็น อยู่ที่เนินนั้นก็คือเนินเสด็จฟ้าสถิตไทยที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่เราทำเจดีย์สูงโดยรวมเอางานศิลปะประมาณ
ครับ
10,086 ชิ้นตาม พระชนอายุของพระองค์เจ้านี่ครับคือสิ่งที่เราเพราะฉะนั้น งานสีฐานจะกลายเป็นงานไว้อาลัยด้วยดวงใจของทุกคนผ่านกระทงบกผ่านโคมไฟที่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราส่วนกิจกรรมใดๆที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันมีเยอะมากอยู่ในเพจไปดูเอาเลย
ครับ
พูดไม่หมดเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
ครับ
ไปดูตรงนั้นเราก็มีคอนเซปต์ง่ายๆว่าเป็นหลักการท่านอธิการบดีว่าหลักการก็คือ 1. จงรักภักดี อย่างสุดหัวใจ 2. ถวายอาลัย เวทีหมอลำก็ดีเวทีการแสดงหนังประโมไทยใดๆทั้งหมดซึ่งหลากหลายมากก่อนการแสดงทุกคนต้องไว้อาลัยทั้งคนดูและคนร่วมอันนี้คือหลักการเพราะนั้นก็แปลว่าทุกสิ่งยังเหมือนเดิมแต่เราจะลดความสนุกสนานลงให้มันพอดีกาละเทศะเทิดพระเกียรติและก็สมพระเกียรติของพระองค์ครับ
ครับ เชื่อว่า ตรงเนินที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
เนินศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับน่าจะเป็นเนินแรกและเป็นเนินเดียวในภาคอีสาน
ครับ ครับ
ที่ทำแล้วในตอนนี้เพราะว่าเนื่องด้วยระยะเวลาที่จำกัดยังไม่ถึง1สัปดาห์เลย
ครับ 10 วันที่ผมมีอยู่เราสู้จนได้
ครับ ครับ ครับตอนนี้เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวหรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ทราบข่าวแล้วอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านในงานนี้ก็มาใช้สถานที่ตรงนี้นะครับมาถวายดวงใจในการแสดงความอาลัยผ่านกิจกรรมในงานสีฐานเฟสติวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับอ้าวทีนี้มาต่อกันที่การบริหารจัดการบ้างครับอาจารย์ ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเข้างาน 300,000 ตัวเลข
ใช่
ทางการนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ต่างจากนั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเนี่ยการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยการจัดการด้านการจราจรและอื่นๆเป็นยังไงครับ
คือเท่าที่ดูจาก สถานการณ์บางที่ก็ ไม่จัด บางที่ด้วยเหตุใดๆนะมันจะไม่เหมือนกันบริบทไม่เหมือนกันแล้วก็การเตรียมงานไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ไม่จัด เดาว่า มข.จัด
อ่า
เมื่อก่อนมันจัดกันหมด
ครับ
<laughs> นึกภาพออกไหม
Market Share เยอะ
<laughs> เดาว่าแต่เราจะแปลงสารว่าโปรดมาร่วมถวายอาลัย
ครับ
เราจะเตรียมพื้นที่ให้กับทุกท่านอย่างพอเพียง นะครับ แล้วก็ถ้าใครมี พวงดอกไม้ มาลัยอะไรต่ออะไรที่จะถวายเราเตรียมไว้ให้หมดเลยก็ถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวน
อืม
แล้วอยากจะกราบเรียนว่า24ชั่วโมงจริงๆเราจะเปิดเพราะบางคนเวลาไม่เหมือนกันทำงานใดๆหรือไปเที่ยวที่อื่นมาอยากจะมาไว้อะไร
ครับ ครับ อืม
คิดถึงแม่หลวงเมื่อไหร่ก็ คิดถึงแม่ของเราเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้
ครับ
ก็เป็นปัญหาแน่ๆพื้นที่ในการจัดงานของเราทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก็โรงพยาบาล กรุงเทพเนาะ
ครับ
ศูนย์ประชุมฝั่งตะวันตกก็จะเป็นทางฝั่งนี้ตรงข้ามกันที่มีต้นสนอยู่100 กว่าไร่ นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
ถ้าเอาแค่คนมานะมันเพียงพอที่จะ รับรองคนเป็นแสนอยู่แล้ว แต่ว่าคนไม่เดินมาเนี่ยที่มันปวดหัว
ใช่ ใช่ใช่ กำลังจะถามเลยว่า
ว่ารถเราก็ให้เข้าไม่ได้อีก
กำลังจะถามเลยว่ามีบริการขนส่งสาธารณะจอดรถไว้ไกลๆเนี่ยสมมติจอดรถไว้โรงพยาบาลศรีนครินทร์เลย
อ่า
จอดรถไว้โซนทั่วมขเลยแล้วก็มีบริการ shuttle bus รับส่งภายในงานไหมครับ
คือเรามีอยู่แล้ว4 ทุ่มเนี่ยเรามีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
shuttle bus ก็เข้าในนี้ไม่ได้
อ๋อ
ที่เป็นรถเข้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นทางรถ shuttle bus ถ้าคลิกไปทุกคนจะมีผังมีแปลนหมดนะสีไหนสีไหนไปทางไหนเนี่ย
อ่า ครับครับ
วัยรุ่นเขาอาจจะสบายนะเขาจะมี smart ของเขาอยู่ ก็อยากจะกราบเรียนว่าถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าขับรถมาคนละคัน เพราะฉะนั้นพื้นที่จอดรถ มันยังไงก็แก้ปัญหายากเพราะว่าเราเพิ่มแผ่นดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แค่แนะนำว่า จอดไว้ในมอที่อื่นในอะไรนะสนามกีฬา
ก็ได้
อะไร
ครับ
แปลงเกษ
ครับ
ตรอย่าบุกเข้ามาเพราะ shuttle bus เราวิ่งอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ
ที่หนึ่งอันที่สองมอไซค์ อันที่สามก็คือมากัน10คนก็มาคันเดียวอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เรา ให้ความสำคัญมากๆแล้วเราไม่ได้ทำงานเฉพาะมข.นะครับคุณกวางเราทำงาน
ครับครับ
ร่วมกับจังหวัดเทศบาลอะไรต่ออะไรหน่วยงานอื่นก็มาร่วมกันคิดเรื่องนี้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกมากที่สุดแล้วมหาลัยก็ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพื่ออำนวยความสะดวก ประเด็นก็คือว่า อยากขับรถมาเอง เขาจอดในมอแล้วก็หาวิธีซึ่งเรามี shuttle bus อยู่แล้วฟรีด้วยแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ
ครับ อืม ครับก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้สำหรับผู้ที่จะมาร่วมงานตลอด3วันของการจัดงานแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการถวายความอาลัย
ครับ
แด่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เรื่องของแหล่งข้อมูลเห็นอาจารย์บอกว่ามีเฟซของงานด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปทำการบ้านก่อนมาเที่ยวในงานเนี่ยนะครับสามารถติดต่อข้อมูลได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เข้าไปใน เพจของ ศูนย์ศิลปะนะครับเราก็จะมีลิงก์เข้าไปอีกดูดเข้าไปอีกก็จะเจอ รายละเอียดต่างๆมีทั้งผังมีการจัดงานมหรสพมีอะไรบ้างเลือกที่จะมาวันไหนยังไง มีรายละเอียดหมดเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยเราอยากจะมองภาพรวมว่า สำหรับงานสีฐานเฟสติวัลเนี่ยบนธีมที่ท่านนายกให้ไว้ก็คือไม่ลงของเก่าไม่มาของใหม่
อา
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
ทุกคนจะเห็นรากวัฒนธรรมอีสานเช่น หนังประโมไทย ไม่รู้เดาว่าไม่รู้คนหน้าสมัยใหม่ไม่รู้
เอาหนังตะลุงพูดลาว
โอ้แสดงว่า <laughs> ไม่สมัยใหม่มาก <laughs> รวมๆใกล้ๆกัน
ตะลุงพูดลาว <chuckles>
อย่างเงี้ยเรามองว่าถ้ามข.ไม่ทำใครจะทำ
ครับ ครับ
มันตายไปหมดแล้วล่ะเด็กที่ อายุ30เนี่ยพวกนี้ก็จะไม่ค่อยรู้แล้วว่าหนังประโมไทยคืออะไร
อืม ครับ
ก็ยังมีตะลุงอีสานคือหนังประโมไทย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นนะรากของเราจริงๆก็คือหมอลำหมอแคนขอนแก่นเป็นเมืองหมอลำหมอแคนอีสาน เพราะฉะนั้นหมอลำอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะทะยานไปโลกใดๆได้เพราะว่ามันคือสิ่งที่ทุกคนอยากให้เป็นอยู่แล้วจากรากสู่โลก เรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์พี่เป็นภูมิปัญญาเราก็อยากอย่างนั้น แต่รากต้องอยู่ ถ้าทุกคนลอยหมดไม่มีรากก็ตายต้นไม้ที่รากไม่มีรากแก้วไม่แข็งแรงก็ตาย มหาลัยขอนแก่นเราถือว่าเราเป็นขุมปัญญาแห่งอีสานเรามีชมรมหมอลำเรื่องต่อกร นะครับเกือบทุกคนในที่เป็นหมอลำกลอนเนี่ยก็ ก็จะอยู่กับเราชมรมหมอลำกรแล้วก็มีชมรมหมอลำเรื่องต่อกรก็จะเห็นภาพต่างว่าตัวส่วนที่เป็นรากต้องมีเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้บรรยากาศมีแค่หมอลำหมอแคนหมอลำกลอนก็จะอยู่แล้วก็จะขยับมาเป็นหมอลำซิ่งแล้วก็หมอลำเรื่องต่อกรเพราะฉะนั้นเข้ามา3วันจะเห็นพัฒนาการและเรียนรู้เรื่องพัฒนาการของการแสดงพวกเราด้วย
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญมากครับ
ครับครับวันนี้ได้รายละเอียดพอสมควรนะครับสำหรับงานซีฐานเฟสนะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ในเพจหรือว่าในเฟซตามชื่องานเลยก็ได้นะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้งานมีแค่
ใช่
3 วันเท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นิยมอีกครั้งหนึ่งที่ให้เวลากับรายการ Smart Learner สารพันสาระนะครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนสังคมแห่งการให้และแบ่งปันโดยกลุ่มบริษัทบางจากบริษัทพลังงานไทยที่ดำเนินงานเคียงคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน